สมดุลชีวิตหายไป สร้างได้ด้วย 5 วิธีง่ายๆ ทำให้เรากลับมามีความสุขอีกครั้ง เพราะทุ่มเททำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง ลืมใส่ใจคนรอบข้าง วันนี้ Mr. Happii จะพามาลองดูวิธีการกู้คืนสมดุลด้วย 5 วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้ชีวิตกลับมามีความสุข สงบอีกครั้ง 1. วาดฝันถึงชีวิตที่สมดุลตามที่คุณต้องการ จินตนาการถึงชีวิตที่สมดุลที่คุณต้องการ แล้วพิจารณาดูว่ามันตรงกับชีวิตที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้หรือไม่ หากยังไม่ตรงก็ลองนึกดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข แล้วลิสต์ออกมาเป็นข้อๆ จากนั้นก็ลองปฏิบัติตามโดยที่ไม่ตึงเกินไป 2. หยุดทำหลายอย่างพร้อมกัน แต่ให้โฟกัสและจัดลำดับความสำคัญ การสร้างสมดุลไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องยัดเยียดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิต และสมองของเราก็ไม่ได้รองรับการทำงานแบบ multitasking ยิ่งเราทำหลายอย่างพร้อมกัน ความเครียดในสมองก็จะมากขึ้น ดังนั้นเราควรจัดลำดับความสำคัญให้ดี แล้วหันมาโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วเราจะมีสมาธิในการทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่จนผลลัพธ์ออกมาดีกว่าเดิม 3. เรียนรู้ที่จะปฏิเสธโดยไม่เสียใจ การเรียนรู้ที่จะพูดว่าได้โดยไม่ขุ่นเคือง และคำพูดว่าไม่โดยไม่เสียใจ เป็นขั้นตอนแรกในการใช้ชีวิตอย่างสมดุล เพราะหากเราปฏิเสธคนไม่เป็น สุดท้ายมันก็จะย้อนมาสร้างภาระให้กับชีวิตเรา จนเราเสียโอกาสทำในสิ่งที่อยากทำจริงๆ แต่กลับต้องทำสิ่งที่เราตอบรับไปด้วยความไม่เต็มใจนั้นแทน 4. ตัดสิ่งไม่สำคัญออกจากชีวิต อะไรที่ไม่สำคัญในชีวิต แถมยังสร้างความป่วยจิตให้กับเราก็โยนมันทิ้งไป ไม่ว่าจะเป็นคน สิ่งของเครื่องใช้ หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่หากสิ่งนั้นสำคัญก็ต้องรักษาไว้ให้ดี จะได้ไม่เสียใจหากเสียมันไปในภายหลัง 5. ไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์ อย่าโทษตัวเองเมื่อทำผิดพลาด แต่ให้ทบทวนและศึกษาความผิดพลาดนั้นว่าเกิดจากอะไร แล้วค่อยไปปรับปรุงแก้ไข เพราะไม่แปลกอะไรที่คนเราจะพลาดพลั้ง เพียงแค่เราทำสิ่งนั้นให้เต็มที่แค่นั้นก็พอแล้ว ไม่ได้แปลว่า 5 ข้อที่เขียนมานั้นจะถูกไปทั้งหมด เพราะความสมดุลในชีวิตของแต่ละคนคงไม่เท่ากัน มันอยู่ที่เราเลือกเองว่าต้องการให้ชีวิตเป็นแบบไหน และอยากให้ 24 ชั่วโมงที่เรามีในแต่ละวันนั้นหมดไปกับอะไรบ้าง อย่างน้อยก็ขอให้ตั้งคำถามว่าสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันนี้มีความสุขไหม ถ้ามีก็ทำต่อไปครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ของเรา และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ผมขอฝากให้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Mr. Happy เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทุกคนด้วยนะครับ ติดตามคลิปดีๆจากเราได้ใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ